โครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน จากข้อมูลของกระทรวงศึกษาธิการพบว่าจำนวนนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษามีจำนวนเพิ่มมากขึ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวจึงส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัดดำเนินการตามแนวทางของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนหลุดออกจากระบบ แต่ยังมีนักเรียนส่วนหนึ่งยังหลุดออกจากระบบด้วยสาเหตุต่างๆ จากปัญหาดังกล่าว สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงดำเนินโครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน เพื่อติดตามนักเรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง จึงได้ขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว โดยได้แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อติดตามเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับสถานศึกษา ซึ่งมีข้อมูลจากระบบ ดี เอ็ม ซี จำนวน ห้าสิบสอง คน จากระบบของกสศจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก คน โดยในเบื้องต้นให้โรงเรียนในสังกัด ค้นหาติดตามและรายงานผลการติดตามนักเรียนที่หลุดออกจากระบบ ผ่าน Google Form มายังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยสามารถติดตามนักเรียนกลับเข้ามาเรียนได้ ดังนี้ จากระบบ ดี เอ็ม ซี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดสามเก้า จากระบบของกสศคิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดสามห้า ส่วนการติดตามด้วยแอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง สามารถเชื่อมโยงกับผู้ใช้งานระดับสถานศึกษา ในระบบฐานข้อมูล พาน้องกลับมาเรียน กับสถานศึกษาที่มีนักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษาได้ครบ ทั้ง แปดสิบเก้า โรงเรียน ขณะนี้ทั้ง แปดสิบเก้า โรงเรียน สามารถค้นหา ติดตาม นักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ปักหมุดผ่านแอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียน ทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุทธิชัยจรูญเนตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายทิติประสานสอน ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.เทิดชาติชัยพงศ์ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาคและความเท่าเทียมพาน้องกลับมาเรียน โดยได้ไปติดตามนักเรียนของโรงเรียนเกษมบ้านนาคำ จำนวนหนึ่งราย โรงเรียนบ้านนาว่าจำนวนหนึ่งราย เนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจน
ก็คือเราก็คณะเนี่ย ได้เดินทางมาที่บ้านนาว่าตำบลกระเดียนอำเภอตระการพืชผล ที่นี่ก็คือมีเด็กชายนะครับซึ่งก็ได้เรียนไปชั้นม หนึ่งนะครับแต่ไม่สามารถที่จะเรียนต่อได้ด้วยฐานะ ยากจนอยู่กับตายายซึ่งมีหลานอยู่แปดคนนะครับสำหรับครอบครัวนี้พ่อแม่ก็ไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดกัน เพราะนั้นก็เกินกำลังนะครับเกินความสามารถของตากับยายที่จะส่ง หลานไปเรียนได้ก็เลยทำให้มี หลานคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเด็กชาย ที่ นะครับน้องคนที่เนี่ยกับที่เสื้อดำเนี่ยซึ่งน้องเองเนี่ยเขาก็มีความประสงค์ที่อยากจะเรียนนะครับแต่ด้วยข้อจำกัดในเรื่องของฐานะ ก็ไม่สามารถที่จะไปโรงเรียนได้ต้องเสียสละให้ น้องๆคนอื่นหรือ ญาติๆกันได้ไปเรียนก่อนนะครับทางเราก็ได้อธิบายถึงว่าแนวทางที่จะส่งน้องกลับไปเรียนได้ก็คืออีกช่องทางหนึ่งคือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่กินนอนนะครับดูแลทั้งเรื่องที่พักดูแลทั้งเรื่องอาหารค่าโรงเรียนทุกอย่างนะครับถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าจะมีความเหมาะสมกับน้องคนนี้นะครับซึ่งผู้ปกครองได้ฟังแล้วก็สบายใจตอนนี้นะครับก็คือรับปากนะครับเห็นด้วยที่อยากจะให้น้องไปเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ของจังหวัดอุบลราชธานีและสิ่งที่น่ายินดีกว่านั้นเนี่ยเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระที่เนี่ยหลานแปดคนเนี่ยเราก็พยายามจะดูว่ามีคนไหนอีกบ้างในครอบครัวนะครับที่จะไปอยู่โรงเรียนราชประชาได้นะครับตอนนี้ก็เบื้องต้นอาจจะพบแล้วว่าในแปดคนเนี่ยจะมีถึงสี่ สี่คนเนี่ยที่จะไปเรียนโรงเรียนนี้ได้นะครับเพราะนั้น ก็จะให้เป็นเรื่องของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่นะครับเขตสองอุบลราชธานีเนี่ยได้ช่วยประสานกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนประสานกับทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ของอุบลนะครับในการที่จะนำให้ผู้ปกครองนะครับแล้วก็ทั้งตัวเด็กนะครับได้ไปโรงเรียนเพื่อไปสร้างความมั่นใจได้ไปเห็นบรรยากาศนะครับแล้วก็จะได้ดำเนินการให้เข้าเรียนต่อไปนะครับ
พวกเรา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง จะจัดการศึกษาให้นักเรียนทุกคน อย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ มีคุณธรรมและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง